สวัสดีค่ะนะคะมาดูว่าวันนี้นะคะถ้าเราขาดแคลเซียมจะเกิดอะไรกับเราบ้างนะคะอันดับแรกเลยถ้าเราขาดแคลเซียมนะคะก็คือจะทำให้กระดูกบางนะคะหรือว่ากระดูกพรุนได้ง่ายหรือบางคนก็จะมีกระดูกงอกแล้วก็จะปวดตามข้อกระดูกนะคะกระดูกจะแตกหักได้ง่ายนะคะหรือว่าบางทีก็เวลาเกิดอาการแตกหักแล้วเนี่ยอาการเหล่านั้นมันจะหายช้านะคะแล้วก็มันจะปวดตามกล้ามเนื้อนะคะเส้นเอ็นนะคะแล้วก็เวลาเราก้าวขาเนี่ยในการยืดงอเนี่ยนะคะมันไม่ค่อยสะดวกก็คือลำบากในการยืดยืดงอเข่าได้อะไรประมาณนี้นะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือทำให้โลหิตจางนะคะมีอาการพอโลหิตจางปุ๊บก็คือเลือดมันน้อยทำให้เกิดอาการนะคะมึนหัวคลื่นไส้นะคะนอนไม่หลับอ่าอ่อนเพลียแล้วก็ตัวก็จะเหลืองๆนะคะซีดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเราขาดแคลเซียมอีกข้อหนึ่งก็คือจะทำให้เรามีไขมันในในเลือดสูงนะคะแล้วก็พอมีไขมันในหลอดเลือดอ่านะคะความดันโลหิตสูงร่วมด้วยระบบการไหลไหลเวียนนะคะเลือดที่เข้าสู่หัวใจก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็ ไขมันในตับสูงอีกที่บางคนเกิดเขาเรียกว่าไขมันเกาะตับนะคะระบบขับถ่ายของเสียหรือระบบเผาผลาญไขมันก็ไม่ดีค่ะนั่นคือถ้าเราขาดแคลเซียมนะคะ ทีนี้การเต้นของหัวใจนะคะก็ไม่ดีเช่นกันนะคะถ้าขาดแคลเซียมการยืดหดของกล้ามเนื้อนะคะก็ไม่ดีเหมือนกันนั่นคือถ้าเราขาดแคลเซียมนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าวันนี้นะคะแคลเซียมนั้นมีความจำเป็นและสำคัญในร่างกายเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายทั้งหมดนั่นคือกระดูกนั่นเองเพราะวันนี้นะคะถ้าร่างกายเราขาดแคลเซียมมันจะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงแล้วถ้าเรากระดูกพรุนแล้วเวลาหกล้มนะคะมันก็จะแตกหักได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าวันนี้นะคะเราจะดูแลยังไงถ้าเราไม่ให้ขาดแคลเซียมนะคะก็คือถ้าเราจะทานในผักหรือผลไม้ก็ในผักสีเขียวนะคะที่มีแคลเซียมเยอะนะคะก็จะมีเช่นผักตำลึงผักหวานใบยอผักโหมนะคะใบบัวบกผักคะน้านะคะผักบุ้งนะคะหรือว่า อะไรอะผักกระเฉดนะคะนี่จะมีแคลเซียมสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็คือกระดูกหมูอ่อนนะคะกระดูกหมูอ่อนหรือเอ็นแก้วของหมูของเนื้อหมูหรือเนื้อวัวนะคะเอ็นนะเอ็นอ่อนๆนะคะกระดูกหมูอ่อนนะแต่ทีนี้เราก็ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราไปเอาทานกระดูกหมูกับซุปกระดูกหมูกันอ่อนๆนะคะเรามาทำเป็นซุปแล้วก็ทานที่มันเคี้ยวดังกรึบนะคะตรงนั้นเนี่ยบางทีเราก็มั่นใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางครั้งหมูก็ก็ฉีดยาเร่งเช่นกันเพราะฉะนั้นอาจจะมีสารเคมีตกค้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพี่อดาก็จะแนะนำตัวตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะก็คือตัวดีบอลอันนี้นะคะมันจะมีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มีผงกระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งนะคะแล้วก็มีคอลลาเจน type two ซึ่งจะมีแคลเซียมในเสริมสร้างกระดูกนะคะ คอลลาเจน type two นะคะก็จะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกระดูกอ่อน เพราะฉะนั้นนี้คือตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ขาดแคลเซียม ต้องการให้กระดูกข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆในร่างกายของเรานั้นแข็งแรง ตัวดีบอลตัวนี้นะคะสามารถที่จะช่วยได้ดีที่สุดเลยนะคะ ซึ่งมีทั้งกล่องเล็กและกล่องใหญ่ ถ้ากล่องใหญ่แบบนี้นะคะ ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มีอยู่ สามสิบ เม็ดทานได้ หนึ่ง เดือนนะคะ วันละ หนึ่ง เม็ดนะคะ จะก่อนอาหารก็ได้หลังอาหารก็ได้ เพราะมันไม่ใช่ยานะคะ เป็นตัวช่วยตัวเสริมให้กระดูกนั้นแข็งแรงนะคะ คนที่มีปัญหาข้อเข่ากระดูกเสื่อมกระดูกพรุนกระดูกบาง ตัวดีบอลตรงนี้ช่วยได้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็มีกล่องเล็กให้ทดลอง สิบ เม็ดในราคากล่องละนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็ได้เช่นกัน ใครสนใจรักสุขภาพไม่อยากให้ตัวเองนั้นมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนหรือกระดูกบางนะคะ ก็ติดต่อพี่ดามาได้เลยนะคะ ดีบอลตัวนี้ช่วยได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ สวัสดีค่ะ